นี่นะครับผมก็จะเป็นซอยจุ๊ของเรานะครับ ที่เราได้มานะครับ ก็จะมี
อันนี้สำเร็จรูป
อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะครับ ซอยจุ๊นะครับ
อันนี้ลาบก้อยอันนี้ก้อยดิบเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ อร่อยนะ ขม คือมันจะเป็นขมอร่อยนะครับผมทุกคน เพราะว่ามัน
กินน้อยกว่า
ใช่ เพราะว่าเขาไปตัดจากขี้อ่อนไง
ฮะ
ขี้เลี้ยวอ่ะเคยเห็นในคลิปเปล่าเขาจะผ่าออกมาแล้วเขาจะล้างขี้
เราไม่น่ากินสองคำเลยไม่
<laughs> เจ๊อ้วกแตกเลยเนาะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะพาทุกคนเนี่ยมากินซอยจุ๊นะครับผมครั้งแรกนะครับผมโดยมีผู้เชี่ยวชาญก็คือท่านเจนั่นเองนะครับผมเพื่อนผมเอง
ซอยจุ
วันนี้พี่เจเขาจะมาโชว์กินนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นซอยจุ๊ของเรานะครับ ที่เราได้มานะครับ ก็จะมี
อันนี้สำเร็จรูป
อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะครับ ซอยจุ๊นะครับ
อันนี้ลาบก้อย
คือมีน้องๆขอมาครับวันนี้ผมก็จะมาจัดให้นะครับผมนี่นะครับถุงหนึ่งนะฮะก็จะมีตับนะครับผมแล้วก็ผ้าคีริ้วนะครับกับเนื้อนะครับผมไปครับผมลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนี่นะครับผมหน้าตาของซอยจุ๊ของเรา
ลาบก้อย ปลาคิว เนื้อ นี่ รอได้รอได้
มาแล้ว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 มาเจ๊ต่อไปเป็นลาบนี่นะครับผมเมนูก้อย
ก้อยลาบเอ้ยก้อย
ไอ้แม่นก้อย อันนี้ไม่ใช่ลาบลาบมันจะเป็นสุกเว้ยอันนี้คือก้อยก้อยดิบ
อันนี้ก้อยดิบอันนี้ซอยจุ
อันนี้ซอยจุ๊นะครับผมดิบๆเลยนะครับผม
อันนี้ผัก
ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันเลยดีกว่าท่านเอาอะไรก่อนผ้าคีริ้วพันตับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลืมถ่ายรูปไอ้รูปปกคลิปไว้ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเนื้อวัวก่อนครับผมมา
เนื้อวัว แซ่บๆ
สดๆเลยครับผมเป็นเนื้อติดมันด้วยนะเจนะ
อ๋อ
ไป
นุ่มมาก นุ่ม
นุ่ม ได้อยู่ครับผมนิดนึง
เฮ้ยก้อยดิบก้อยดิบ
มาก้อยดิบต่อไป
อันนี้ก้อยดิบเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับ อร่อยนะ ขม คือมันจะเป็นขมอร่อยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตับกันก่อนไหมอ่ะตับแล้วค่อยไปผ้าคีริ้วมา
ก่อน
มาเลยนะ
ตับหวานๆเด้อแม่พี่น้อง
คือผม ก็เคยกินอยู่นะครับผมครั้งหนึ่งผมอ้วกแตกเลยนะทุกคนนะไม่ไหวจริงนะครับผมสำหรับตับมาลองดูรอบนี้
ตับหวานๆเด้อ
เป็นไง รสชาติ หวานไหม
หวานกรอบ
กรอบหวาน มันหวานใช่ไหมสรุป ลองดูวะ ฮะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ไม่เคยกินแล้วเคยกินแล้วอ้วกแตกไงมันคาว
อ๋อ อันนี้ไม่ขาวอันนี้ไม่ขาวหวานหวาน กรอบกรอบ ไม่ขาว เห็นไหมกินง่าย
ได้
ไม่ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วอันนี้ผ้าคีริ้วเด้อ ผ้าคีริ้ว
กินได้ครับทุกคนแต่ไม่กินดีกว่า
อันนี้จะเหนียวเหนียว
ตับต้องยอมครับผมคือรสชาติมันได้อยู่ไงแต่แบบไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง มันคาวจริงใครกินคาวแล้วบอกผมด้วยนะครับผม
เหนียว
แต่ผ้าคีริ้วอร่อยนะมันนุ่มๆดีเนาะ
ไหนเนื้อกินได้แน่นอน
แต่เนื้อเนี่ยผมว่ากินได้มันไม่มีกลิ่นเหมือนตับ ก็จะเป็นกลิ่นเนื้อวัวเลยนะครับผมทุกคน อร่อย
โอ้แซ่บกว่าน้ำ
มาไอ้หลิวพันตับ บะ
เนื้อลืมลาบเลย
ก้อยก้อย
ไม่ก้อยดิพูดลาบอีกแล้ว
ยังไง
ลาบเอ้ยก้อยก้อย
ก็มันอร่อยนะ สงสัยผมลืมสั่งบอกว่าเอามะขมครับคือจุดเด่นของน้ำจิ้มเนี่ยของอีสานแท้จะต้องขม
ขม ขมแซ่บ
ขมอร่อยนะ บางคนกินไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยอาจจะขมเลยแต่ถ้าเป็นแบบคนภาคกลางอาจจะกินแบบเปรี้ยวๆน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วเฉย
แต่กินได้
ๆใช่ครับ
อันนี้ก็กินผ้าคีริ้วครั้งแรกแต่ก่อนไม่เคยกิน
กินครั้งแรกคือติดใจเลยตอนเนี้ย ใช่ไหมเจ อร่อยวะ มันกรอบๆนะผ้าคีริ้วอ่ะ อร่อยครับผม กินรสเปรี้ยวๆไม่ได้ป่ะเจต้องมีรสขมแทรกซึมว่ะถึงจะไหววะ พูดจริงเลยนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
จริง นี่ครับผมก้อย
ก็แต่เอาตัวไหนวะ อ๋อ
โอ้โห เนื้อแบบเป็นเนื้อลายเลยนะทุกคนสังเกตนะเห็นปะ
ไม่ติดมัน
เนื้อติดมันครับผม นิ่มมาก
นิ่มแล้วก็กรอบ
ว้าว สุดยอดว่ะ ทำไมรู้สึกมันแปลกๆวะมันเหมือนมีแบบมีกลิ่นหอมๆอะไรแปลกๆนิดนึงนะสำหรับน้ำจิ้มแจ่วตรงนี้นะ
อ่า
มันไม่ขมนะครับทุกคน
ไม่ขมมันจะหอม
มันหอมเหมือนนมเล็กตะซอย
ใช่หรอ
ลองชิมดูน้ำจิ้มอ่ะ มันจะหวานๆ
หวานหวาน ขมไม่เผ็ด
แต่ไม่ขมเท่าไหร่
ไม่ขม
ก้อยขมกว่าแต่เจน่าจะเป็นทางซอยจูมากกว่านะผมอาจจะไม่แบบเหมาะกับสายนี้ไงทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว กินได้อยู่ครับผมแต่กินเยอะไม่ได้
เนื้อ ว้า
โอ้โห ก็จะมีกลิ่นเนื้อนะครับผมกลิ่นตับก็เป็นกลิ่นตับเลยผ้าคีริ้วก็เป็นของผ้าคีริ้วเลยแต่ผ้าคีริ้วจะกลิ่นน้อยที่สุดเนาะเพราะว่ามัน
กินน้อยกว่า
ใช่เพราะว่าเขาไปตัดจากขี้อ่อนไง
นะ
ขี้เลี้ยวอ่ะเคยเห็นในคลิปเปล่าเขาจะผ่าออกมาแล้วเขาจะล้างขี้
เราไม่น่ากินสามคำเลยไม่
<laughs> เจ๊อ้วกแตกเลยเนาะ
ไม่สามคำเยอะเกินนะเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เอาสามคำเกินนะ
อ๋อสามคำก็คือเนื้อสามคำไม่ไหวเคี้ยวไม่ได้ สำหรับเมนูที่พวกผมว่าอร่อยนะครับ ก็คือเจ้าตัว
ลาบ
ลาบนั่นเองนะครับ ต่อไปเจเจเลือกอะไร
ตับแซ่บสุดแล้ว
ตับแซ่บสุดสำหรับเจเจลองมาเป็นลาบแล้วกันที่สองของผมอาจจะเป็นก้อยแล้วกันนะไม่ไปหลงลาบอีกแล้ว
โอ้
<laughs> ก้อยดิบนะครับผมทุกคนครับก้อยดิบอร่อยดีนะครับ
ลาบอีกแล้ว
แต่ซอยจุ๊ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับผมเข้าไม่ถึงรสชาติของจริงๆครับผมทุกคนไอ้รสชาติตรงตับอะไรแบบนี้ใครเข้าถึงก็ลองบอกกันนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับ
เออว่าแปลก
กินกินได้นะครับกินเยอะไม่ได้จริงเดี๋ยวที่เหลือเราจะให้พี่เจจัดการกันนะครับผมที่เหลือนะครับอุ้มเมอร์ก็คงจะไม่ไหวแล้วนะครับกับเมนูสิงโตมือนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา